เป้าหมายก็คือคุณครูเจาะจงลงไว้ที่นักเรียนที่ใช้หนังสือ นะครับ Access 3 เนี่ย นะครับ ตอนนี้นักเรียนโรงเรียนอื่นที่ใช้หนังสือ Access 3 นี่อาจจะยังไม่เจอใน YouTube นะครับ ถ้าเจอคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าต้องให้ความสนใจแน่นอน เพราะคุณครูอภินันท์นำเอาหนังสือมาสอนให้ทุกหน้าเนี่ย ยังไม่มีนะ คุณครูรู้สึกว่ายังไม่มีเลยใน YouTube นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ลูกๆที่ใช้หนังสือเล่มนี้ นะครับ นำไปเรียนนะครับ โดยที่ ไปเรียนในโรงเรียนด้วยนะครับ แต่ว่าเราเรียนไปก่อนเห็นไหมครับ มีครูอภินันท์สอนให้ไปก่อน ก็จะได้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ จากที่คุณครูในห้องเขาสอนไว้นะครับ
มาเรียนกันต่อหน้า 15 นะครับนะหนังสือ Smile 5 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.5 ทั่วประเทศนะครับ ในส่วนที่เป็น แบบฝึกหัด Find เนี่ยแปลว่าจงค้นหานะครับ seven words นะครับ แปลว่าคำศัพท์ 7 คำศัพท์ about เกี่ยวกับนะครับ nationality ก็คือสัญชาติ คำศัพท์ที่1นะครับก็คืออเมริกันนะครับก็คือชาวอเมริกาคำศัพท์ที่2นะครับ Australian นะครับ ก็คือออสเตรเลียชาวออสเตรเลีย คำศัพท์ที่3นะครับ Japanese นะครับก็คือชาวญี่ปุ่น คำศัพท์ที่4นะครับ Canadian นะครับก็คือชาวแคนาดา คำศัพท์ที่5นะครับ French นะครับก็คือชาวฝรั่งเศส คำศัพท์ที่ 6 ก็คือคำว่า nationality นั่นเองซึ่งแปลว่าสัญชาตินะครับและคำศัพท์ที่ 7 ก็คือคำว่า Chinese นะครับซึ่งแปลว่าชาวจีน จบนะครับ ไปข้อที่ 2 ครับก็บอกว่าให้ write ให้เขียนนะครับ the name ชื่อนะครับ of ของ the countries นะครับเปลี่ยน y เป็น i เติม es ชื่อของประเทศหลายๆประเทศนะครับนะก็คือมีอยู่ 6 ประเทศ คนที่มีธงชาติญี่ปุ่นอยู่ที่หน้าอกเสื้อเขาเรียกว่าประเทศเจแปนนะครับก็ให้เขียนชื่อประเทศนะครับอย่าลืมนะอย่าไปใส่ชื่อสัญชาติแล้วเขาก็มีคำมาให้แล้วด้วยนะครับคือเจแปน มีธงชาติแล้วก็มีใบเมเปิลสีแดงอยู่อย่างนี้นะครับเขาเรียกธงชาติของประเทศแคนาดา มีธงชาติคล้ายประเทศไทยนะครับแต่แนวตั้งอย่างนี้นะครับนะแล้วก็สามสีเท่ากันหมดเลยแดงขาวน้ำเงินคือประเทศฝรั่งเศสนะครับประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ธงชาติสหรัฐนะครับทุกท่านอาจจะทราบดีนักเรียนทุกคนคงทราบดีนะครับนะประเทศ The United States of America แล้วก็ประเทศจีนนะครับผมมีดาวอยู่นะครับนะแล้วก็ธงสีแดงนะครับไชน่าครับ และก็ประเทศออสเตรเลียนะครับนะก็คล้ายๆประเทศสหรัฐนะครับนะไม่เหมือนกันนะครับนะ ออสเตรเลีย จบนะครับ และแล้วหน้า 15 ก็จบอีกเช่น
Alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay.